สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องครับ
มื้อนี้มาพ้อกับพระเอกใหม่นะคะ
บ่ใหม่ปานใดครับ
เบิดแล้วค่ะ เบิดแล้วพระเอกใหม่พระเอกโบ้วัชระครับพี่น้องค่ะ
สวัสดีพี่น้องครับอันนี้ช่อง YouTube แม่นบ่
แมนเทิงเทิงยูเทิงเพจ
น้องตุ๊บตับ เออทั้งอยู่ทั้งเพจร่วมนำกันเลย
จ้า จ้า
ตุ๊บตับไก่ทอง Official บ่
เคยได้ยินแต่ชื่อพี่น้องบ่เคยเห็นหน้าจักเที่ย
เอ้าแต่เราอยู่นำกันหลายมื้ออยู่เดะ
อีหลี อ้าวบ่แม่นตั้งแต่กี้อืมบัดนี้อั่น
ขี่ไกลกันแม่นบ่ตะกี้
ข้อยละเอาคลิปลงอั่นรวมๆนั่นล่ะ ว่ามาเบิ่งเบื้องหลังศิลปิน <laughs> เอาจักมันหยังเนาะนี่ก็ได้ เมืองเบื้องหลังศิลปินบัดนี้อั่นเพิ่นล่ะมีแต่คนให้กำลังใจโบวัชระโบวัชระ
ขอบคุณครับ
อันฮัดอีกฮัดอีกลูกเก่งเก่งเก่งซั่นว่า
แม่นสิได้หัดได้หลายแหล้วพี่น้องว่าปีแรกครับ ปีแรกกับทำนองใหม่ขอนแก่น
อืม แต่ว่าข่อยเบิ่งกันแล้วอั่นพระเอกเพิ่นเฮ็ดการบ้านดีเด้พี่น้อง
แม่นบ่
อืมมานี่ก็มานี่ก็ได้บทได้หยังเข้าใจเรื่องราวใช่ไหมพี่น้องขา
บ่แม่นบ่แม่นอยู่นำกันก็เลยญ้องกันซื่อๆบ่จัก
หือ <laughs> บ่ข่อยเว้ากับไอ้กุ้งอยู่ว่าอุ้ยพระเอกเฮ็ดการบ้านดีเด้อซั่นว่าผู้กำกับผู้กำกับว่าจั่งใดผู้กำกับเฮ้ยผู้กำกับเฮ้ยโอ้ยยากแต่
ผู้กำกับว่าต้อง
ยากแต่กินเฮ็ดการบ้านดีบ่พระเอกใหม่
ยากอยู่ครับยากตอนรับอยู่
ผู้กำกับต้องติวอีกหลาย
ยากตอนรับ
คือว่าคือว่าอยากต้อนรับ
ทักษิณมาแล้วเลยยาก
โอ้ย คนละเรียง เป็นจั่งใดความรู้สึก
โอ๊ย ก็
ความรู้สึก
มื้อแรกเทิงร้องเทิงรำเทิงสั่นพี่น้องบ่บ่เคยว่าบ่เคยออก
อืม
มันเป็นศาสตร์ศิลป์ของหมอลำขอนแก่นคือว่าล่ะครับมัน
อืม
คิดว่าส่วนตัวคิดว่ายากครับ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดบ่เคยว่าแล้วเป็นเทื่อแรกส่ำมาหัดมาเรียนเอาใหม่ก็เลยต้องอาศัยพี่ๆอาศัยแม่อาศัยพ่อนั่นล่ะเบิ่งให้
ค่ะ เอ้า เรียนใหม่เลยติ
แม่นใหม่ใหม่คักๆเลยเดะเพราะว่าบ่เคยว่าทำนองนี้จักเทื่อแล้วก็บ่ค่อยได้ฟังครับ
โอ้ จ้ะ แต่กี้ลำลำเพลินติ
แม่นครับ
เดี๋ยวนี้ก็มาลำขอนแก่น
มันมันก็สิคนละสไตล์คนละคนละอันนั้นกันเลย คนละสังวาสคนละ
อื ม
การแสดง เอกลักษณ์ศาสตร์ศิลป์ก็สิบ่คือกันพี่น้องแต่ว่ามันก็
ขอนแก่นนี่เที่ยแรกเลยบ่
ขอนแก่นเทื่อแรกเลยแรกอีหลีอีหลอเพราะว่ามาอยู่วงแรกก็อยู่ลำเพลินเลยมาที่นี่ก็วงที่สองก็เป็นขอนแก่นครับ
อื ม อื ม แต่กี้อ้ายเรียนอยู่แม่นบ่จ้ะ
แต่ก่อนเรียนแม่นครับ
เรียนพอเรียนจบแล้วก็มาอยู่สาวน้อยแม่นบ่
แม่นเรียนเรียนจบแล้วก็เฮ็ดงานได้สองเดือนนี่ล่ะ
อืม ก็เลยมาเป็นศิลปินติ
เป็นหมอเท่านั้นบ่บ่คือปานใดก็เลยมาเป็นหมอนี่ดีกว่า
หมอลำติ วันนี้ก็มาอยู่
แม่นแม่นครับ
ระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องจะได้เห็นบทบาทที่ชัดเจนตั้งแต่ฉากแรกๆเลยเด้อพี่น้องขา
ครับ คิดว่าก็เต็มที่แต่ว่าคันหม้องใดยังข้องยังคาก็สิอาศัยยังมีเวลาอยู่เรียนนำอั่นพ่อนำแม่นำครูบาอาจารย์นี่ล่ะเพิ่นก็เบิ่งแยง
อืม ค่ะ ส่วนสิเปิดวงกันแน่นพอดีติ
สาธุก็เต็มที่พี่น้อง
อืม
กำลังใจพี่น้องนี่แหละแต่ว่าแนมไปเห็นก็มีให้กำลังใจหลายหลายขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณช่องอันหลายหลายหลายคนที่ส่งมาให้เบิ่งจากช่องยูช่อง
อืม ค่ะ
YouTube ตุ๊บตับ
ตุ๊บตับก็มีติ
จากเพจตุ๊บตับพร้อมเพิ่นส่งมาให้เบิ่งเพิ่นเพิ่นไปเบิ่งแล้วก็เพิ่นอั่นอุ๊ยเข้าไปเบิ่งในหั้นหลายคนอยู่
อืม จ้า
ฝากติดตามช่องของตุ๊บตับนำกันแล้วกันพี่น้อง
เพิ่นบอกว่าดูแลหน่อยเด้อ ดูแลพระเอกโบ้หน่อยเด้อซั่นว่า
ต้องเบิ่งแยงกันเด้เราไปนำกันเด้
อุ๊ย จักไผสิดูแลไผพี่น้องตอนนี้
จักไผสิส่ง ไผบ่
แม่นค่ะอ้ายเพิ่นก็เก่งอยู่เด้บทบาทบทหยังเฮาก็
เนี่ย ค่อย
อินไปนำกันอยู่เด้ค่ะ
ค่อยๆไป
แม่นเด้อค่ะเอาเอาอะไรอ่ะเพิ่นไหวทายติ
เอา
เอาไหวทายยังไดเว้าไปทั่ว
เรื่องแล้ว
อันสัมภาษณ์ซื่อๆสัมภาษณ์โอ้ย <laughs> นี่ล่ะพี่น้องเบื้องหลังกับสนุกเฮฮาจังซี่ล่ะพี่น้องค่ะมอนจืนหัวแซวนะคะ อ่าอันนี้ไอ้ลูกแพรนะคะ
อันนี้อาจารย์ครับอันนี้
พี่น้อง เออเพิ่นใหญ่สังกัดแล้วค่ะปีนี้อยู่ระเบียบปีแล้ว
อันนี้อาจารย์
อ่า ทางหุ่นกับเซลดีดีๆพี่น้องค่ะ
เอามาจุ่มกันไว้เอาใจให้อีบ่มี่แหม่เอามาจุ่มกันไว้ใจให้อีบ่มี่แหม่
อืม ใช่ไงแน่นี่หมอเอาดังยังใช่ไงพูดดิ
ขายไกลอยู่บ่
ว่ามันดังมาว่ามันดังหมาติ
อยากกินอยากกินได้ขี่
คือกิน
อ่ะพี่น้องไปจะมีจักก่อนเนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ